ส่วนช่วงนี้ไปคุยกันต่อกับนักวิเคราะห์ครับผมคุยกับคุณธนรัตน์ อิศรกุลนะครับผู้จัดการสายงานวิจัยของบล.บัวหลวงอยู่ในสายคุยกันกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ตลาดวอลุ่มก็ยังคงบางลงเรื่อยๆนะครับแต่ก็มีแรงเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางหุ้นขนาดเล็กหลายตัวเรามองตลาดยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ โอเคครับ วันนี้อาจจะเจอผมหลายรอบหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
ครับ
<laughs> นะครับ ก็ถือว่าตลาดวันนี้นะครับสามารถจะปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ วันนี้ก็ปิดนะครับในระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าดูจากข่าวนี้เองนะครับ ถ้าเราติดตามในเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจออกมา ก็จะมีตัวเลขอันหนึ่งนะครับ ก็คือการส่งออกตัวเลขส่งออกนะครับ ก็ออกมาดีครับ มีการขยายตัวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากจากในช่วงปีก่อนนะครับ จากถ้าดูช่วงเดือนตุลาคมก็ติดลบนะครับ ถ้านักลงทุนติดตามตัวเลขเศรษฐกิจก็เห็นได้ว่ามีการฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าช่วงนี้เราอาจจะเราอาจจะเห็นในเรื่องของตัววอลุ่มของตลาดเนี่ยอาจจะลดลงไปนะครับ แต่ว่าในแง่ของ
ครับ
sentiment ตลาดเนี่ยกลับมีสัญญาณของการฟื้นตัวนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้นักลงทุนคงมองธีมในปีหน้าแล้วครับว่าถ้าในเรื่องของภาพเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะถ้ามันมีแนวโน้มการฟื้นตัวเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยก็มักจะปรับตัวขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับอย่างเช่นตัวเลขส่งออกล่าสุดที่ออกมาก็ถือว่าดีครับ
ครับ
ในฝ่ายวิจัยของหลักทรัพย์บัวหลวงเองเนี่ยนะครับ เรามองปีหน้าธีมในเรื่องตัวเศรษฐกิจนะครับหลายอย่างเนี่ยน่าจะสัญญาณการฟื้นตัว เช่นพวกตัวเลข จี ดี พี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้ามีการฟื้นตัวเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
เรามีทำความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลข จี ดี พี กับกระแสเงินลงทุนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราเห็นตัวเลข จี ดี พี เนี่ยมีการฟื้นตัวหรือมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็มักจะเห็นในเรื่องของตัวกระแสเงินลงทุนเนี่ยมีโอกาสในการไหลเข้าได้เช่นกันครับ
ครับ แบบนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างครับสำหรับแนวโน้มของตลาดตอนนี้เนี่ยควรจะใช้การปรับพอร์ตยังไงให้เหมาะสมกับสถานการณ์
ครับ โอเคนะครับ ก็ได้นะครับถือว่าปีนี้เป็นปีที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวได้โดดเด่นนะครับผลตอบแทนปีนี้ก็ถือว่าประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับในในตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียนะครับคำถามคือเอ๊ะปีหน้าเนี่ยจะขึ้นได้อีกมากแค่น้อยแค่ไหนนะครับ
อืม ใช่
ก็อย่างที่เรียนไปครับว่าถ้าเรามองในเรื่องของภาพเศรษฐกิจยังดีอยู่ แล้วก็มีโอกาสโตต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
ครับ
ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยอาจจะเห็นลักษณะการปรับตัวขึ้นได้นะครับ ซึ่งปีหน้าเองเนี่ยนะครับฝ่ายวิเคราะห์ของบัวหลวงเราเองเนี่ยเรามองเป้าหมายดัชนีไว้ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดนะฮะก็ถือว่าระดับจากนี้ต่อไปเนี่ยมีโอกาสในการขึ้นได้นะครับก็หลายๆ
อืม ครับ
sector นะครับ หลายๆภาคอุตสาหกรรมนะครับ น่าจะเห็นภาพของการปรับตัวขึ้น หรือมีการฟื้นตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของกลุ่มทางด้านของการบริโภคอุปโภคในประเทศนะครับ
ครับ
อย่างเช่นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ แล้วก็มาตรการกระตุ้นภาคการใช้จ่ายของภาครัฐนะครับ
ครับ
รวมถึงฝั่งทางด้านถ้าดูจากเรื่องของพลังงาน ก็จะมีในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวขึ้น อันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อในเรื่องพวกหุ้นพลังงาน
ครับ
หุ้นปิโตรเคมีที่มันอยู่สายเดียวกับด้านของราคาน้ำมันเนี่ยก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้ตาม
อืม อืม ครับ
ปีนี้เราเห็นได้ว่าหุ้นปตทเนี่ยก็ถือว่าปรับตัวได้ดีนะฮะแม้กระทั่งหุ้นสผเองเนี่ยนะครับที่มันลิงก์ตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็
ฮะ
ปีนี้ผลตอบแทนไม่ได้ด้อยเลยครับ
ครับเรากลัวเรื่องต่างประเทศไหมครับยุโรปเองปีหน้าคงมีเรื่องการเมืองเยอะขณะที่เฟดเองมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยสามครั้งนะ
โอเค เป็นคำถามที่ดีเลยครับอ่ะเป็นว่าเอาเป็นว่าในเรื่องของเฟดก่อนนะครับ เฟดที่ มีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับปีหน้าเนี่ยนะครับตลาดคาดว่าน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับตลาดมองอาจจะคาดการอาจจะ สองถึงสาม ครั้งนะครับแต่เรามองว่าในแง่ของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยครั้งต่อไปนะครับอาจจะไปถึงในช่วงนู้นนะฮะประมาณสักไตรมาสสามถึงไตรมาสสี่นะครับช่วงเวลามันจะมี
ครับ
lag time นะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยนะครับเราคิดว่าช่วงนี้นะครับในแง่ของเม็ดเงินลงทุนเนี่ยนะครับที่มองว่าเฟดอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยนะครับเม็ดเงินลงทุนต่างอาจจะเริ่มกลับเข้ามาในฝั่งของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียครับซึ่ง
ครับ
รอบนี้ถือว่าในแง่ของผลตอบแทนแล้วก็ในแง่ของ return ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำทีเดียวครับ
อืมอืม
ครับใช่ครับ
ส่วนยุโรปสั้นๆก็ได้ครับ เรากังวลไหม
ได้ครับส่วนยุโรปนะครับส่วนยุโรปเองนะครับก็ตอนนี้เราเห็นได้ว่าภาพของยุโรปเองเศรษฐกิจอาจจะดูแล้วเนี่ยยังถือว่าโอเคนะฮะถึงแม้จะประเด็นมีเรื่อง Brexit ออกมาเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปเองเนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยนะครับก็มีเรื่องเกี่ยวกับมาตรการทางด้านของ คิว อี ออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งเป้าเงินเฟ้อไว้ที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับถ้าไม่ถึงปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีมาตรการในเรื่องของกระตุ้นภาค เศรษฐกิจออกมานะครับซึ่งก็ได้ทำให้ในฝั่งเศรษฐกิจยุโรปเองคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรมากครับ
ครับ โอเค
ครับ
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวยังไงมีโอกาสเราพูดคุยกันอีกวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ